สวัสดีครับได้ยินเสียงกันไหมเอ่ย ตอนนี้ผมอยู่ที่สภ.คอนบุรีครับผมจังหวัดนครราชสีมา ครับ มาติดตามความคืบหน้าของคดี ฝรั่งฆ่าเมียนะครับ
เขาจะเริ่มหมุนกี่โมงเนี่ยโอ้โหฝุ่นเยอะมากอ่ะ
และตอนนี้ครับ
เข้าตาไปหมด
ท่านรองผบ.ตร.ธนาชูวงศ์นะครับก็ได้ลงหอเรียบร้อยตามกำหนดการนะครับ
เพื่อจะเข้ารับฟังรายละเอียดต่างๆก่อนที่จะมีการแถลงถึงคดีของอรทัย
สิบโมงนะครับ ได้ยินเสียงกันไหมเอ่ยสวัสดีครับ
นะครับตอน ตอนนี้เหมือนตามองไม่เห็นนะครับเพราะว่า การ การรายงาน พวกนี้ข่าวแล้ว เมื่อวาน เมื่อวานนี้ ไม่ปิดเร็วไปครับเพราะว่า หลักฐานต่างๆครบแล้วครับ หลักฐานต่างๆครบเรียบร้อยแล้ว
ครับเพื่อติดตามความคืบหน้า แล้วก็ทางทีมข่าวได้รับรายงานว่าวันนี้นะครับช่วงบ่าย ก็จะทำการส่งตัวโรแลนด์นะครับ ฝากขังที่ศาลจังหวัด โคราชนะครับแต่ยังไม่เคาะนะครับว่าเป็นศาลไหนเพราะโคราชเนี่ยค่อนข้างเป็น จังหวัดที่ค่อนข้างใหญ่ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน
ในความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มา ประหยัด ครับผมพันตำรวจโทประภพศรีเสนตำแหน่งสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคอนบุรี นำข้าราชการตำรวจและการตำรวจภูธรภาคสามตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสามตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครราชสีมา มาเพื่อรองรับการตรวจราชการ และประชุมมอบนโยบาย การสืบสวนสอบสวนคดีอาญาจากท่าน วันนี้พร้อมแล้วนั่ง เอาเรียงพัก
ครับท่าน รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม ท่านผู้ว่าการ ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ท่านนายอำเภอ ท่านรอง นายกเทศมนตรีแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจทุกท่านครับ ก็ผมในนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอขอบคุณพวกท่านนะครับที่ ให้เกียรติมา รับ ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่มาในวันนี้ ประเด็นแรกก็คือ มาให้กำลังใจ นะครับที่พวกเราได้กัน ช่วยทำงานคลี่คลายคดีที่เป็นที่น่าสนใจของสื่อมวลชน
ท่านก็มาให้กำลังใจ ตำรวจสภ.นะครับที่
สิ่งที่สำคัญนะครับ
ช่วยกันคลี่คลายคดีนี้นะครับกว่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ความสำคัญ
ยี่สิบ กว่าวันเนาะ
ในทุกคดี
นะครับที่ทางอรทัยหายตัวไป
แต่ การปฏิบัติ
นะครับและสุดท้ายเราก็
เบื้องต้นจะให้หน่วยปฏิบัติก่อน
เจอคนร้าย
นะครับ
นั่นก็คือสามีของอรทัยนั่นเองนะครับคนใกล้ตัว
ท่านผู้กำกับ ดำเนินการ
ร้ายที่สุดจริงๆนะครับ
ต่อมาผู้การลงมาดูผู้จัดการลงมาท่านเฝ้าท่านผู้การได้มาดูแล้ว คดีนี้เป็นคดีที่ สื่อมวลชนสนใจ ประชาชนสนใจ แต่ผมเน้นย้ำนะครับทุกคดีที่ประชาชนเดือดร้อน เราต้องปฏิบัติเหมือนกันหมด คดีที่ยุ่งยากซับซ้อน นะครับ ตมพร้อมสนับสนุน ผมดีใจนะครับที่มีโอกาส ได้ มาเยือนภาคสามอีกครั้งหนึ่ง ยังระลึกถึงตอนสมัยเป็นร้อยตำรวจตรีเมื่อปีสามสิบสอง จบครั้งแรก ดำรงตำแหน่งรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.ละหารทรายบุรีรัมย์ นะครับ ท่านนายอำเภอได้ให้โอกาส ตั้งผมเป็นผู้หมวดโจมตีฝึกอส นะครับสมัยนั้นก็ได้รับเกียรติ ในการทำงานร่วมกัน ก็ฝากเพื่อนข้าราชการตำรวจการทำงานร่วมกันในภูธร เราต้องเป็นหนึ่งเดียวท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับ ท่านผู้ว่าท่านผู้การ หน่วยสนับสนุนไม่ว่า ตมสปทท่องเที่ยว ร่วมมือกัน นั่นเป็นสิ่งสำคัญที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับต้องการบูรณาการร่วมกัน การทำงานทุกอย่าง ต้องเน้นย้ำนะครับในเรื่องของการใช้
วันนี้ทีมข่าวอีจันนะครับก็
วิทยาการเทคโนโลยีที่เราเรียนรู้มา
จะมาขอคุย
เพื่อพิสูจน์ความผิด
สัมภาษณ์กับครอบครัวนะครับ
อย่างชัดเจน
เกี่ยวกับ เหตุการณ์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะ
สามารถตอบ สังคมได้
มาทำ
นะครับมีมาตรฐานที่ทุกคนยอมรับ
เป็นสกู๊ปให้ทุกท่านได้ดู
มีความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชน
ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับ
ทุกคดี ก็ฝากท่านผู้กำกับ ท่านรองผู้กำกับท่านสารวัตรและเพื่อนข้าราชการตำรวจให้ความ
ว่าจริงๆแล้วมันมีประเด็นอื่นไหมนอกจากการทะเลาะกันนะครับเพราะว่า
สนใจ ทุกเรื่องนะครับ ในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ทางอรทัยเองเนี่ย
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านพลเอกต่อศักดิ์ฝาก
ทั้งหมดนะครับมีสามีสามคนนะครับ
มาเป็นกำลังใจให้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเที่ยงเราไปทานก๋วยเตี๋ยวกันสักมื้อหนึ่ง
คนแรกเนี่ย มีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกสาวนะครับ
หลังจากที่ประชุมชี้แจงแล้ว
แล้วก็มีสามีคนที่สองเป็นชาวสวิตนะครับซึ่ง
นะครับท่านฝาก
ก็เสียชีวิตไปช่วงปี
กินข้าวร่วมกันเลี้ยงเลี้ยงกัน
สองพันยี่สิบนะครับ
ผมดีใจอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสกลับมาใกล้พื้นที่ห่างจากนี้ไปก็ไม่ไกลก็
แล้วอรทัยก็ได้รับ มรดกครับ จำนวน สิบสามล้านบาทนะครับแล้วอรทัยก็มาเจอกับโรแลนด์
สภ.ละหารทราย นะครับแต่คนละจังหวัดนั่นบุรีรัมย์นี่โคราช
ซึ่งเป็นชาวสวิตเหมือนกันนะครับ
นะฮะก็ขอขอบคุณเพื่อนการตำรวจทุกคนนะครับ
แล้วก็เหตุไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับเมื่ออรทัยหายตัวไปกว่า
ครับขอบคุณครับ
ยี่สิบ วัน ขั้นตอนต่อไปครับทาง ท่านรองผบ.ตร.ก็จะขึ้นไปประชุม รับรายงานต่างๆบนสภ.แล้วก็จะลงมาแถลงข่าวหรือจะให้แถลงข่าวกับสื่อมวลชนต่อไปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันอีกทีว่าท่านจะมี คำพูดอะไรหรือยังมีข้อสงสัยอะไรในทางคดีนะครับหรือจะแถลงปิดคดีเลยหรือเปล่า เราก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ โอเคครับตอนนี้ขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่าน หนึ่งพัน กว่าท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมีขึ้นไลฟ์อีกทีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ